มันลดลงไหมหรือว่า
ตอนนี้ถาม
ไม่เหมือนเดิม
ChatGPT แล้ว
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
หมอดูเปลี่ยนแล้วเหรอ
หมอดูเปลี่ยนแล้วใช้ ChatGPT เพราะว่าเขาให้คำตอบที่ตรงใจเรา
ตามใจเรา
ใช่
อ่ะเขาตอบเราถามไปว่าอะไร
เราก็ถามว่าแบบมีลูกปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็จะแบบ ได้ทุกปีเลย
โอ้โห
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะอะไร
เอาสบายใจ
ดูไม่เร่งดูไม่เร่งเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่สบายใจ
เราไม่ถามเราถามพี่หมากไหมว่าพี่หมากอยากมีเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ถามอะ พี่หมาเขาแล้วแต่เรา
ถ้าถามพี่หมากเราจะได้คำตอบว่าอะไร
มีเลย
ไม่ก็แล้วแต่
แล้วแต่
เออแล้วแต
เอาที่พร้อมเอาที่พร้อม
่
เออ
ใช่
แล้วแต่
มันมีอะไรอะนะมันดูมีอะไร
มันดูมีอะไรเลิกดูเลิกลักนะ
เออ
ไม่มีอะไรพี่หมากพูดไปเรื่อย
แต่วันนั้นไปดูคลิปที่เขาพูดจริงจังมากเลยนะเขาให้มาถามคิมจริงๆอันนี้พี่เรามาถาม
เหรอวะ อืม
เออ
เออ
คิมเป็นนักแสดงดีๆ
ตอบเลยตอบเลย
รางวัลที่บ้านก็มีเออ
อย่า <laughs> ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่เพราะเขาบอกว่าถ้ามีปีหน้าก็เป็นช่วงที่ณเดชน์กับญาญ่าแต่งพอดี
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็มีตอนนั้นน่ะอ่ะ
ก็เพราะว่าเขาแต่งงานเราเลยมีไม่ได้
ใช่เราก็ต้องบินไงต้องบินนู่นนี่
ใช่ <laughs> แล้วคือต้อง
ต้องช่วยงาน
อยู่ ช่วยงานเขาให้เต็มที่
อืม
แสดงว่าก็คือเริ่มกระบวนการครึ่งปีหลังของปีหน้า
เริ่มคำนวณแล้วอ่ะ
<laughs> เออ วันนั้นเขาก็เจออย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวดูเลิกเขาก่อนยังไม่นิ่ง
หมายถึงเลิก
เลิกทางณเดชน์ญาญ่า
เลิกสองคนนั้นใช่ค่ะ
เออดูผูกพันดีเนาะเป็นภาระผูกพัน
ใช่ค่ะ
เพื่อนแต่งงานเพื่อนต้องไปช่วยงานท้องก็ไม่ได้
เราไม่ได้ไม่ได้ต้องบิน
ถ้าเขาเลื่อนเราก็ต้องเลื่อนออกไป
โอ้โหเอาสรุปความ
แสดงว่าสิ่งที่คนเขาลุ้นมาว่าจะท้องพร้อมกับญาญ่าก็อาจจะเป็นจริง
ก็มีเป็นจริงอ๋อ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะเราก็ต้องเอาเราเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าก็อยู่ที่รอให้จบงานของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เออ ก็ feel เพื่อนสาวจูงมือกันไปตรวจท้อง
ตรวจคัน
ผ่านนะ
เราก็อาจจะตีกันตายไปเลย <laughs> ฮอร์โมนพุ่งมาก ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วโอกาสเป็นไปได้เนาะ
ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน
อะไรเนี่ย พี่ไม่ได้ทำเรื่องงานเลย พี่ไม่ได้ทำเรื่องงานเลย
คิมไม่ได้เข้าวงการเมื่อวาน คิมเข้ามานานแล้วลูกโอกาสเรื่องงาน
ค่ะขอทำงานก่อน
เออ
ใช่
อืม
โอ้ย
มันกดดันไหม
แล้วเดี๋ยวพอมีลูกคนที่หนึ่งเดี๋ยวถามลูกคนที่สองอีก
เออ
ไม่
ใช่ป่ะ
คิมกดดันไหมเวลาคนเขาลุ้นให้เราอยากมีน้องเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ตอบได้ ตอบได้แบบเนี้ย <laughs> ถามมาถามมาก็ตอบได
ถามมาก็จะตอบ ก็เป็นสภาพแบบนี้คำตอบ
้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้อะไรไหมก่อน
เออ จริงๆหมากตั้งเป้ายังไงบ้างถ้าต้องมีลูกจริงๆหมายถึงเนี่ยเพราะว่าจะต้องทำห้องเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ตั้ง <laughs> เป้ายังไง
เก็บตังค์
ก็อย่างที่บอกเก็บตังค์แล้วต้องแล้วแต่เขาครับผมแล้วเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ว่าก็คือเราต้องเคลียร์งานนิดหน่อยแล้วก็ สุขภาพเขาด้วย
อืม
ใช่ แค่พยายามเตรียมพร้อมในทุกทางไว้ตอนนี้ ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ใช่ปลายปีนี้
ยัง
โอ้
รอแป๊บหนึ่งเนาะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
กังวลกับคิมมากเลย
นี่ก็ปลายปีแล้วนะผมว่านี่ก็ปลายปีแล้วนะ <laughs> มันนิดเดียวเอง
นี่ก็ไปแล้วนะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะจริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะ
เออ
อืม
ยังยังยัง
คิมยังมีจะเสริมไหมลูก
ถ้า เดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะคิดว่าหลบไม่ได้หรอก
เออ
ท้องอ่ะ มันต้องใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็เห็นเองค่ะใช่
แต่ยังไม่ใกล้นี้เพราะเดี๋ยวใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้
ใช่
อ๋อตัดมาแล้ว
เราต้องวิ่งเหมือนที่เขาทำให้เรา
เป็นทีมงานไปด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือคู่นั้นแต่งเสร็จก็คือพร้อมมี
ก็ใช่ค่ะคิดว่า
นั่นแหละ
อืม